ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวแม่แรงตะเข้ขนาด สอง ตันนะครับ ของยี่ห้ออันเบิร์ด ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งแล้วกันทาง Facebook ราคารวมส่งเบ็ดเสร็จแล้วเก็บเงินปลายทางด้วย ห้าร้อยห้าสิบสอง บาท เป็นราคาที่ต่ำเตี้ยจนน่าตกใจเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลยโดยที่ไม่ลังเล ก็กล่องเขาก็มีการชำรุดนิดหน่อย ผมไม่ซีเรียส และตัวนี้ผมได้ไปใช้งานจริงมาแล้ว ผมก็เกิดความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ผมก็เลยจะเอามารีวิวกันให้ทุกท่านได้ได้ทราบแล้วกัน ก็ตัวแม่แรงเขาก็มีกล่องให้ เหล็กเขาก็หนาพอสมควรครับ ไม่ไม่ถึงขั้นว่าบาง ตัวนี้เป็นเพจปิดข้างบนนี่ว่าเป็นแจ็คขนาด สอง ตัน ที่ผมเลือก สอง ตันคือที่ผมจะมาใช้จริงๆก็จะเป็นรถเก๋งน้ำหนักโดยรวมคือประมาณ หนึ่ง ตัน แต่ที่ต้องสั่ง สอง ตันให้น้ำหนักมันโอเวอร์ไว้เนี่ยเผื่อถ้าแม่แรงไม่ดี เขาอาจจะยกได้ไม่ถึงอะไรพวกนี้ก็เป็นระยะเผื่อ safety ไว้เป็น safety factor ครับ เป็นค่าความปลอดภัยตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้เขาก็จะมีหูใส่ยกได้ แต่ผมไม่ใช้เพราะมันใส่ไอ้นี่แล้วมันมันปิดฝาไม่ได้ ปิดกล่องไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสิ่งที่ผมประทับใจอ่ะ ผมประทับใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็คันนี้ผมก็มาใช้กับรถเก๋งโตโยต้าท้ายโด่งก็เป็นรถระยะมาตรฐานเลยนะครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆปรับปรุงหรือแต่งเติมใดๆครับ เป็นรถมาตรฐานโรงงาน ตอนนี้แม่แรงก็ได้ยกขึ้นสุดเลยนะครับ แม่แรงตะเข้สองตันยกสุดแล้ว ตอนนี้ล้อมันไม่ลอยจากพื้นเนี่ย ยังแปะอยู่เลย แล้วคุณจะเปลี่ยนยางถอดยางไงวะ อ่ะเนี่ยครับตำแหน่งที่แม่แรงเขาขึ้นสุดเนี่ยผมโยกกลับเลยอ่ะเนี่ยโยกให้ดูอีกทีอ่ะ คือแม่แรงอ่ะมันขึ้นสุดแล้ว และตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งตำแหน่งในการยก เพื่อจะเปลี่ยนยางล้อหน้าอยู่แล้ว แต่มันยกสุดแล้วยังไม่ขึ้น เอ้ยยังยกสุดแล้วมันล้อยังไม่ลอยอ่ะ เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ผมประทับใจมันมากเลย น้ำตาแทบไหล คืออีแม่แรงหมุนๆยังดีกว่าอีกอะระยะยกมันสูงกว่า และไอเนี่ยเดี๋ยวผมยกให้ดูว่าผมเปลี่ยนมันได้ยังไงแล้วกัน คือผมมาต้องไปวางแม่แรง กับบูท คือช่วงปีกนกด้านล่างของในตัวรถอะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่สามารถยกให้ล้อลอยได้ มุมล้อมันต้องออกมาแนวนี้ไม่งั้นน่ะคุณก็โยก แม่แรงไม่ได้อะ คือมัน คือแม่แรงตะเข้ผมไม่ ไม่คิดมาก่อนว่าจะเจอปัญหานี้ เนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมได้เจอและประทับใจมันมากเลยกับแม่แรงตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบสองบาท แม่แรงตะเข้สองตัน ครับ ก็จากที่ได้เห็นไปแล้ว ที่ผมได้สั่งซื้อของผ่านทางเพจมาโดยที่ผมไม่ได้คำนึงถึง รายละเอียดปลีกย่อยเท่าไหร่นักเราคิดแต่เพียงแต่ว่ามันมีภาพทรงจำเดิมๆว่าถ้าเป็นแม่แรงตะเข้ มันต้องยกได้สูงพอที่จะเราเข้าไปทำงานซึ่งมันจะสะดวกกว่า อ่ามันจะมีหนึ่ง ฐานมันใหญ่ มันไม่เหมือนแม่แรงหมุนๆที่ติดมากับรถฐานมันเล็กโอกาสที่มันจะพลิกคว่ำก็มีสูง และแม่แรงตะเข้ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอมาผมก็ไม่เคยเจอว่ามันยกได้น้อยขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน นี่คือความผิดพลาดของตัวผมเอง คือผมเอา เอาภาพเก่าๆหรือคิดว่าคิดว่า มันเท่านี้แหละ มันต้องใช้ได้ ความสูงจากพื้น สามสิบเซน ก็ อย่างว่าครับเขาคือตัวเขาก็มีบอกระยะสเปคอย่างชัดเจนคือหนึ่ง ระยะความเตี้ยของเขาคือพื้นที่ที่เขาจะเข้าได้เลยคือ สิบสองจุดห้า เซน ก็รถโหลดก็น่าจะเข้าได้อยู่แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสองจุดห้า ประมาณนี้ครับถ้ารถใครต่ำกว่านี้ก็ใช้แม่แรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ยกสูงของเขาอยู่ที่สามสิบเซนหรือสามร้อยมิลลิเมตร ก็เท่านี้ที่เห็น เราวัดดูดีกว่า เนี่ยครับจากล้อประมาณระดับล้อถึงปลายก็สามสิบเซน ก็ แม่แรงเขาถูกไหมสเปคเขาออกมาสเปคเขาบอกมาถูกหมดเลย เขาไม่มีผิด ยกน้ำหนักได้ไหมยกได้สองตัน ก็ลดตันกว่ายกได้ก็ คงไม่ได้เทสถึงขนาดสองตันจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าระยะความสูงหลังจากที่เขายกเนี่ยมันมันไม่พอ กับที่เราต้องการใช้งาน อย่างน้อยสุดตอนนี้ที่ผมต้องการน่ะที่จะให้ล้อลอยได้ ก็ต้องมีอีกสองนิ้วสองนิ้วก็ห้าเซน ก็ ใครจะซื้อแม่แรงตะเข้หรือแม่แรงอะไรก็ตามแต่ก็ต้องพิจารณาเรื่องความสูงระยะสูงสุดของเขาด้วยเหมือนกัน ตัวนี้ผมแนะนำว่าอย่างน้อยต้อง สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรืออยากให้ดีก็ควรจะเป็น สี่ร้อย มิลลิเมตร ก็คือ สี่สิบ เซน สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนขึ้นไป ก็อันนี้มันจะโทษใครได้ก็เป็นเพราะความสับเพร่าของตัวผมเองที่ เห็นแค่ราคาถูก ตัวนี้ถามว่าถูกไหมถูกมากนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง บาท เอ้ย ห้าร้อยห้าสิบสอง บาท ผมก็เลยไม่ได้ดูรายละเอียดอย่างอื่น และก็เราเข้าใจว่าแม่แรงตะเข้มันต้องยกได้สูงมากกว่านี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นั่นคือตำแหน่งจุดต่ำสุด คือตำแหน่งที่ยกภายนอกมันควรจะยกได้เลย ถ้าไปยกจุดอื่นก็จบแล้วครับ และผมมองว่าถ้าเป็นล้อหลังก็จบด้วยเหมือนกัน เพราะล้อหลังมันจะสูงกว่าล้อหน้าอีกนิดนึง ตัวนี้เอาไปใช้งานก็ต้องมีแม่แรง ต้อง ต้องมีอะไรหนุนให้ขึ้นไปช่วงแล้วกันครับ เลยเอาความประทับใจจากการสั่งซื้อของที่ผมสะเพร่า ไม่ตรวจสอบสเปคให้ถูกต้อง หรือตามความต้องการเราคิดแต่เพียงแต่ว่ามันหน้าตาแบบนี้เราใช้งานได้ มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ